อังสุมาริน
เดี๋ยว
อังสุมารินสูงมากจ้ะโกโบริต่ำแบบเออ วิญญาณเนี่ย
ใช่ใช่อย่างนี้แหละวิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก
เนี่ย แบบโอ้ย แต่ไอไอเหินก็สูงนะพี่วิญญาณรอที่ทางช้าง
นั่นน่ะ
แล้วไง
เลือกเธอรัก
แล้วก็เพิ่มคีย์ยัง
มันไม่ได้แล้วเว้ยมันคือมัน
นี่เรารออะไรกันเนี่ย
มันต่างกันมากไง คือเหินก็ต้องไฟว่าสูงพี่ก็ต้องไฟว่าต่ำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้โชว์ว่าเหินผู้หญิง
แล้วพี่เหินต้อง
อันนี้เรารออะไรกันเนี่ย
ฉันนอนตักเหินจ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
อังสุมาริน
จริงๆเราต้องรอคายโยคะแต่มันยังไม่มา
ผมจะไปรอคุณที่ทางช้าง
เขายังไม่เปิดเลย
แล้วพี่เหินเป็นผู้หญิงเหรอ
เหลือเหรอ
คงขนลุกอ่ะ
อุ้ยแค่ฉันฟังเสียงเหินฉันแบบโอ้โห
แล้วพี่เหินต้องแต่งยังไงให้เป็นผู้หญิงอ่ะ
เอ้ยขนลุกฮะ
พี่เหินต้องแต่งยังไงให้เป็นผู้หญิงอ่ะ
กระโปรงไม่ใช่
ก็มีแหละใส่ผ้าถุง
ใส่ผ้าถุงเออใส่ผ้าถุง
อะไรนะ อันนี้ในในบทต้องแบบอารมณ์แบบสมมติว่าในในซีนต้องแบบ อังสุมาริน ผมขอโทษ คัดอะไรกันนะคะครูมันไม่ได้จริงๆโหสับสนในตัวเองมาก
จริงเหรอ
เป็นภาวะสับสนมากบทบทแบบโอ้
โอเคโอเค
นอกจากต้องคิดว่าตัวเอง เป็นโกโบริแล้วต้องคิดว่าตัวเองไม่เชื่อด้วยว่าเป็นโกโบริ แล้วต้องคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเปรี้ยว ที่มั่นใจ ขนาดมั่นใจนะ ยังก็อีกงงแบบแบบแบบหลาย character มาก ซ้อนกันสุดฤทธิ์ ซ้อนสี่ประมาณ
ท้าทายท้าทาย
วิญญาณ ฉันรอ ที่ทางช้าง
ใช่อะวิญญาณฉันรอที่ทาง
อย่าฉันรอที่ท้องจะแบบก็แข่ง
ช้างเผือก
ลืมเธอรักเธอเออ
ได้ไม่ได้แข่งไม่
ตอนแรกเหมือนจะสบายแล้วนี่ไม่สบายแล้ววิญญาณกดต่ำเลย
หาวเลย
คือต่ำมาก
วิญญาณ
ลมมันจะหาวอ่ะ
จะว่าอาบน้ำคงเสร็จแล้วอะตอนเนี้ย
เออจริง
อาบไหมอ่ะ
เดี๋ยวครูมา
กินข้าว
หิวข้าวเนี่ย
ยังทัน stretching
อะไรคือการกินข้าวก่อนโยคะ
อ้วกไงคืออ้วก
เหรอ
รู้สึกตัวเองขาขาใหญ่
ทำไมเป็นทำไมเป็นน้อยต้องเปิดเหม่งด้วยอ่ะ
พี่ว่าจริงๆน้อยน่าจะออกแบบทาหน้าขาวๆผิวจีนไปเลยซ้ำ
เออใช่
ไม
เออหนูต้อง
ผิวจีน
่
โดนแต่งหน้าอย่างนั้นแน่เลย
หรือญี่ปุ่นมันน่ากลัวไงใต้ตาดำเลยสักอย่าง
ก็ครูเขาอยากให้เปิดหน้าผากอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะพี่ต้อยก็เอาลง
พี่ว่าบทน้อยน่ารักมากอยากเล่น
ไม่ได้เล่น
อืมแต่ไม่เป็นไรพี่ต้องคีปเปรี้ยวไว้ ดูเปรี้ยวไม่ได้ดูยากนะดู Hongyok
นันค่ะ นันค่ะเปรี้ยวค่ะเซ็กซี่เอ็กเซ็กซี่ โคตรฮาบทอะ
ก็ชอบกิน
ปลา
น้ำ เปล่า
น้ำเปล่า ชอบกินน้ำเปล่าค่ะ
ช่วงนี้รู้สึกว่า
ต้องเป็นพัง
ร้อนนิดนึง
สิบร้อนนิดนึง
เฮ้ยอย่าล้อเลียนกันได้ปะ
อ่าเอ้ย้เอ้ย
ไอ จะพังเหรอ
เก๋าเหรอ
ฮะ
คือ character มากเลย
ฮะ
พังเป็นไรอ่ะทำไมห้ามยิ้มอ่ะร้อนในเหรอ
แล้ว
ก็หายน้
ทำไม งงทำไมพังห้ามยิ้ม ใครพูดเหรอ
ลองคิดดูว่าเป็นพังหรือเป็นคนโมโห
ดีนะผมให้ผมให้ครั้งเลย
พังยิ้มได้ ไม่ได้ยิ้มไม่ได้
ต้องยิ้มแบบ
เออ
ยิ้มแบบพี่แนนอะ
ยิ้มแบบเหยียดเหยียดเนี่ย
ยิ้มแบบไม่เห็นฟัน
ยิ้มแบบมั่นใจว่าแบบเฮ้ยดูดี
เห็นฟันได้
เด้งดึงเด้งดึง
เห็นฟันได้ จะเอาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จะเอา
นี่ยัง นี่นี่เล่นไปแล้วเล่นเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
ไม่ใช่ปะวะ อันนี้หัวแสบ
ก็ไม่ใช่
ฝาแฝดยังเห็นหูได้เลยไม่เห็นแปลก
เออ
โคตรชั่วกันอะ
พี่เบลจะต้องไป จะต้องแบบว่าเอาดามดาม
ดาม
เอาไม้ดัน
ส่วนแกก็ต้องดามขาให้เท่าเบล
ไม่ได้ห้ามนั่งแบบนี้
รุนแรงพี่นัน
นี่นั่งอย่างนี้
เออต้องนั่งอย่างนี้
ศึกษาเปล่า reference อะอยู่ข้างเนี่ย
เออศึกษาเปล่าเนี่ยอย่างนี้เลย
ได้ ก็ครูบอกให้ดูแบบพี่นัน
ทำตัวให้มันหำหาม
จะเอาใช่ใช่จะเอา
เร็วๆอ่ะทำเป็นปะ
เร็วๆอ่ะ
พรุ่งนี้ตบปลาอย่างเงี้ย
โหยากว่ะ โอ้ยากจริงยากจริง
นี่คือพี่นัน
เออ นี่ตอบปัง
เดี๋ยวนี้พี่นัน
คุณพระ
ตอนแรกก็อย่างเงี้ย
เป็นงี้ พรุ่งนี้ตบปลา
แล้วเสร็จแล้วพรุ่งนี้ตอบปัง
คุณพระ อะ เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ตอนแรกอย่างแมนอะ
มาแรกเจอน้อง ต้องนอนไปนอนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมมันไม่ติดกันใช่ไหม เฮ้ยเขินมานอนกับพี่พอเตียงมันติดกันนั่นแหละ ไม่มีความเขินเกิดขึ้นเลย แปลงไทยก็โอ้โหนอนคนเดียว
ฉันโดนสุดฤทธิ์มากคนนั้น
ไอ้ข้างขวาก็ยูคาลิปตัส เลยมุกละ คือขวายูคาลิปตัสเต็มหมอนมากไม่สามารถไม่สามารถจริงไม่สามารถไก่ได้
ไม่สามารถจ่ายได้
คืออะไร